สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกท่าน FC ป๋าอำนาจ ลำเพลิน Official หรือว่า FC หล้าน้อย นี้ จบบริบูรณ์แล้วพี่น้อง จบบริบูรณ์ อากาศกำลังดีครับ หนาวเย็น สุดซ้ำสุดเลยกำ <laughs> จำใจพอดีครับ ปิดเกมกันไปแล้ว สำหรับที่นี่ครับ บ้านซองอนามัย ตำบลอาจสามารถ อำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบด้าน สนามฟุตบอลใหญ่ๆกว้างๆนี่ โอ้ย โรงเรียน คือเป็นงานการกุศลครับ งานทำบุญส่วนที่ อิหยังก็พระมหา กองกฐิน ของเจ้าภาพครับ จ้างมาส่วนตัว เพื่อมีจิตใจอันเป็นกุศลล่ะครับ มอบกองกฐินแก่วัด แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งที่เก็บบัตรผ่านประตูนี่ บัตร 120 บาทนี่ก็สิมอบเป็นการกุศลให้ทางสาธารณูปโยชน์ครับ ให้โรงเรียนกับทางวัดพะนะ พี่น้อง กำลังเก็บของเช่นเดิม นี่พี่น้อง บรรยากาศแต่ละเช้าแต่ละมื้อนี่ แต่ละมื้อแต่ละวันแต่ละเดย์ก็จะประมาณนี้ เก็บข้าวเก็บของทุกวันเลย รอบเช้าครับเนี่ย ตอนนี้ทีมงานแดนเซอร์ สัมปทานขนลังขึ้นรถ มีแผนกขนขึ้นรถครับ รับเปลี่ยนรับกำกัน คนละแผนก แผนกละห้าคนบ่ ขึ้นห้าลงห้า เห็นบ่ครับพี่น้อง ช่วยกัน ฝั่งพุ้นสองคัน รถไอ้พี่ยงยุทธกับรถพ่อมหาวัน ช่วยกันขึ้นครับ ทุกมื้อก็สิประมาณนี้ ฝั่งนี้ก็สิทีมงานแดนเซอร์คอนวอย ทีมบ่หลับบ่นอน ทีม LED ขนของเช่นเดิมครับ เพื่อไปก็รันงานใหม่ต่อ ทีมไฟ ทีมไลติ้งก็หัวที่เก็บครับ แต่ว่าทีมมาเก็บก่อน แต่เห็นแหลกแหกหมานได้พุ้นนะครับ แต่ตี 4 ตี 3 พุ้นนะ ทีมจอทุกมื้อครับ ตอนนี้เฮ็ดงานเร็ว ต้องทำงานเร็วกว่าเดิม แล้วก็ทำงานให้กระฉับกระเฉง ระยะเวลาก็ต้องลดมากว่าเดิมอีก มื้อนี้ทีมงานเฮาทำการแสดงอยู่บ้านกะบากครับ ตำบลเหล่าดอกไม้ อำเภอชื่นชม จังหวัดมหาสารคามครับ กลับบ้านถิ่นเกิดเมืองนอนเจ้าของพุ้นล่ะครับ หลังจากที่เรียนออกมาแม่มแถวจังหวัดอื่นไปทุกมื้อครับ มื้อนี้เป็นมื้อไลฟ์สดมื้อที่ 2บ่ครับ วันที่ 2 1 2 3 ตำบลเหล่าดอกไม้ อำเภอนี่เนาะ ห่วย
สวัสดีครับ
ยังอีก
กาแฟยังบ่ครับป๋า
แม่ค้ายัง นั่นๆๆ แม่ค้ามาพอดี
ไหนแม่ค้า
โอ้ย เด็กน้อยมันกินหลายเลยกาแฟมัน เออ มีผล ห้ามกินเกินวันละ 2 ขวด จะไม่สามารถดื่มได้ เด็กและสตรีมีครรภ์ เอา โอ้ย พี่น้องเอ้ย <laughs> เกินสี่ป๋องบ่นะ <laughs> ทีมงานคอนวอยครับ ลูกน้องเอ็ดดี้ซาวด์ บ่หลับบ่นอน จานบด ทีมงานผมก็จะเป็นจูดี้ไลท์ครับ จูดี้ไลท์ มื้อแลงก็สิมีไลฟ์สดอีกมื้อหนึ่งครับ แม่นบ่ เข้ากลุ่มปิดได้เลยครับ มื้อแลงเฮาทำงานแสดงอยู่บ้านครูบี้ครับ ครูบี้ ครูบี้แดนกีฬา กีฬาแดนบ่ครับ ทีมงานเฮา เบิ่งครับ พื้นที่หม่องนี้กว้างใหญ่ไพศาลนี่ คนเต็มไปเลยครับ ว่ามันอยู่หลังฮอดหลังมิกพู้นล่ะเมื่อวานนี่ เดินกิจกรรมดีหายครับ กว้างใหญ่ไพศาลเลย เก็บของกำลังแล้ว นี่ครับ อากาศเย็นซอยๆ โอ้ ได้ยินเสียงเพลงแบบๆ ไปบ่ได้ครับ เดี๋ยวมันแดง ไปยังก่อนนี่
พอพื้นเถ้าแก่ครับ ไม่มีอะไรทำครับ
อ้าว
พอพื้นเถ้าแก่
ว่างจัดใช่ไหมเนี่ย
ครับ
ว่างเปิดเจ้านายเนี่ย ฮะ
เพราะว่าเถ้าแก่ไปเอารถได้ยังนะครับ
โอ้
เถ้าแก่เอ็ดดี้
เอ็ดดี้ซาวด์
ไม่เป็นไรครับ ไม่ไกลเท่าไหร่
ฮอด 100 ป่ะครับ
วันนี้ก็ประมาณ 100 โลนี่แหละ เขาบอกว่า 90-80 โล บ่ไกลครับ เดินทางไปเส้น
พอดี แต่ละมื้อป่า
เข้าร้อยเอ็ด
พอมีเวลาได้พัก
สารคามย่างตลาดบ่ กำลังพอดีเห็นบ่
แม่น 100 โล 100 น้อยๆ เนี่ย
100 น้อยๆ นี่ อันบอกสองอัพนี่ตาเหลียกแล้วเด้อ
อ้าว ค่ำละ <laughs> ไปฮอดตั้ง ไปฮอดตั้งละ อันนี้ยังว่ามีเวลาได้พักอยู่เด้ 2 ชั่วโมงอยู่เด้
ประเภทว่าบักขี่บ่ได้ตั้งก้อนนะ เร่งใส่เวลาบ่พอ ไปเร่งใส่งานอีก โอ้ ตอนที่ได้ ของหลายครับปีนี้ พวกไงพวกได้จอเทิร์นเบิ่มเบิ่มเบิ่ม
แต่มันก็ต้องมีคือเก่านั่นแหละ
เออ
ของเขามันหลายขึ้นแล้วก็หนักขึ้น
ครับ คนส่ำเก่า เวลามันก็ต้องเฮ็ดเร็วกว่าเก่าเนาะมื้อนี้เนาะ เริ่มงานเร็วกว่าเดิม
โอ้ตะกี้เขาบ่มีได้เนาะ6 ทุ่มเอ้ย6 โมงทุ่มหนึ่งนี่เนาะมีแต่ถ่าเครื่องปั่นอย่างเดียวเลยนะจวดจวดจวด
ทุกมื้อนี่6 โมงทุ่มหนึ่งต้องแต่งต้องแต่งอยู่
เดี๋ยวนี้6
เออ
โมงทุ่มหนึ่งยังก็แง่งแง่งคุ้มมันมันอยู่
เปียดอกเข้าแล้วเข้าที่เข้าทางแล้วครับ เข้าวินัยในการทำงานได้แล้ว
โอเคแล้วล่ะดีขึ้นหลายอยู่ เออคิวคิว
โอ้ย สายฮอ เอาทำงานทำงาน
นอชอเพิ่งออกมาจากนั่นใหม่ครับ
กินไปแล้วอย่ากินดูหลายมันเป็นขี้กระตือก
เออ มันไม่ฉีกขยะ
เฮ้ย
มีนะโอ้ยเด็กน้อยผู้สาวที่ใส่หมวกเมื่อกี้นี่นะ โอ้
รับยางมาวนหาหลายรอบแล้ว
ไปแล้วบอกว่า
แม่ผมก็
เด็กน้อยมันยิ่งมาหาย่างไปย่างมา
ใส่เสื้อสีม่วงนั่นดิ
ครับที่ใส่หมวกแล้ว
กางเกงขาขาดนั่นนะ
แม่นแม่นนี่ขาด
โอ้ยมันขาด
โอ้ เกิน5 นาทีว่าไป เวลาเอ้ย
ครับพี่น้องเดี๋ยวมื้อแลงครับอย่าลืมมาให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกันครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอยู่บ้านกระบาก อำเภอตำบลเลาดอกไม้ครับอำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคามเฮานี่แหละครับใกล้ถึงเวลาแล้วครับฝากช่องป๋าอำนาจลำเพลิน Official ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ พี่น้องไว้ก่อนครับ พูดครับพี่น้องตรวจจาดฟาดบึ้มเอาเป็นสีเศร้ามันเสียงอหย่างวะเอาครับ คลิปนี้ไว้ซ้ำนี่คลิปหน้าเจอกันไหมไอ้แม่มาไปฮะ
นิดหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไร